เจอมิมล้อเล็กแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับสวัสดีครับนี่ มิมล้อเหล็กหน้าตาหล่อๆนี่ครับ <laughs>
ล้อเหล็ก Channel ครับ
เห็นเขาไปไล่สดรถเสียตินอยู่
พี่สรยุทธ์สวัสดีครับผู้ใหญ่เหนือ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาส่ง ทีมงานโท1ไปบ้านแล้ว <laughs> ตั้งใจมารอเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูจานออสเติมน้ำมัน
ตอนนี้ทีมงานโท1ก็เตรียมของขึ้นรถแล้วนะครับ เตรียมทางที่จะเดิน ทางนะครับไปบ้านกวดนะครับ เจ้ามาร์คทูเขาขึ้นเทรลเลอร์คอยละ เสียตินเพิ่งมาถึงครับเนี่ย วันนี้เขาจะกลับบ้านกันแล้วครับเนี่ยเตรียมของขึ้นรถแล้ว เตรียมตั้งขบวนแล้วครับ ตั้งขบวนแล้ว ก็ทำงานเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็เตรียมมา เก็บของขึ้นรถนะครับ นี่รถทีมงานชายใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวหน่อยเคลื่อนออกแล้วครับ ฉลองเลยนี่งานเสร็จแล้วต้องฉลอง
ฮะ เดี๋ยวจะเอาหัวหมูก่อน สายยกไหวไหมเดี๋ยว ไม่ น้ำส้ม
โอ้มีหัวหมูมาด้วยครับ ก็ทำดีไปทีมงานเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำแดงเอาน้ำส้ม
เอาหัวหมูมาเลี้ยงนะครับเนี่ย หลังจาก งานเสร็จแล้วหมอตาลก็ถือหัวหมูลงมาแล้ว
ป้าไปด้วยป้า ฮะ ไปไหว้หัวหมูเขาด้วย ป้าไม่ไหวหรอกป้าจะกิน ป้าเนี่ยเจ้าที่ เนี่ยเจ้าแม่เนี่ย
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี
ป้าเป็นเจ้าที่เลยนะนี่ใครลบหลู่ไม่ได้นะเจ้าที่เลย
ท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เสร็จแล้วครับนี่สระใหญ่ๆเสร็จแล้ว วันนี้ก็นำหัวหมูมาเลี้ยงนะครับ
ผู้รับเหมาคนที่สองคือใครอ่ะ
ผู้รับเหมา
คนที่สอง พ่อแก่ คนนี้คือคนนี้
ไม่ใช่
นะครับ
จะเป็น ตาอะไรเนาะ
เสียปิงคนเดียวเหรอ
ครับ
เสียปิงไม่ได้เรื่องเสียปิงอ่ะ
เอาไปไหนแล้วเดี๋ยวกินไปไหนแล้ว
นู่นเดินอยู่กัน
ปิงนิ้วขาด
โอ้สวยงามเลยครับสระ
เอาเจ็ตสกีมาขึ้นเนาะ
ไหนครับ
<laughs> นี่ ก็จะขึ้นสนุก
งามครับงามอยู่
โอ้ยงามเลยเหรอ ทำได้
โอ้นี่ครับหน้างานครับ
ฝีมือเลยแหละ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละครับทำเสร็จน้ำ จนจะครึ่งสระแล้วเนี่ย
ทำหน้าฝนเนาะ โอ้บันไดก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ
สวยงามเลยเนาะ
สวยสวยสวยครับ ฝีมืออาจารย์นุกับอาจารย์ออสนะครับนี่
ทำไปด้วยฝนตกไปด้วยใจเอาจนแล้วครับเนี่ย
สวยงามสวยงาม ครับ เอาจนแล้วแหละ ฝนก็ตกหนักเนาะ
สู้อย่างเดียวไม่มีถอย จนมาถึงวันนี้เลย รถครัวเคลื่อนแล้วครับรถครัว
ขึ้นไม่ได้ครับ
เคลื่อนแล้วจอดเป็นเดือน
ล่าง
หมื่น
ตรงนี้มันเป็นดินหลมด้วย ดินหลมไปเลย
อันนี้ภาพบรรยากาศของทีมงานโท1นะครับเนี่ย เทรลเลอร์ชายใหญ่ลื่นแล้วครับ เขาจะออกได้ไหม
ก็จะเอารถไถมาดัน
เอารถไถมาดันเนี่ย เดี๋ยวเจ้าคูโบต้าจะไปช่วยแล้วครับ จะไปช่วยไอ้จมด้วยเนี่ย
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเจ้าคูโบต้าจะดันตูแล้วครับ จอดนานโพด
จอดไว้นานนะครับ ลื่น เข้าบ้านเข้ากัน บ้านเรา
อ้าวขึ้นได้แล้ว กลับรถนะครับนี่เดี๋ยวเจ้า SK 140ขึ้น
น้องมิ่งไลฟ์สดด้วยครับเสียมิ่งอ๋อครับครับ ตามน้องมิ่งด้วยนะครับน้องมิ่งนะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมน้องมิ่ง
นี่ครับตอนนี้เสร็จงานเอาหัวหมูมาเลี้ยงนะครับ ก็กำลัง ทำพิธีนะ
สวย
หาเรือเป็ดมาไว้ปั่นที่นี่
มีนู่นเรือป้ามีตั้งสองลำ
<laughs> นี่
เดี๋ยวป้าจะเอาตะเกียบมาปล่อยก่อน
ไร่สะอย่างสวยเลยนี่นะ รถเทรลเลอร์ชายใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ทีมงานโท1จะกลับแล้วนะครับกำลัง เตรียม ขนของนะครับ
เอาไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขาเก็บเอง ต้องไปโยนมันแตกเดี๋ยวเขาโดนเหยียบ
เสียงทอธงทำลายหลักฐานนะครับ
เอาวางไว้งั้นแหละลูก
ทอธงทำลายหลักฐานนะครับ
ตาลเอารถออกตาล เอารถกระบะออก
มาแล้วครับเจ้า SK 140ครับ จะขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านแล้ว
ไปไหน โอ้ยเขาไม่เหยียบ
ตอนนี้รถไถก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับในที่ รอยเทรลเลอร์จอดที่นี่นะครับมาทำความสะอาดนะครับ เจ้า SK 140รถทีมงานชายใหญ่นะครับเนี่ย เอาละครับ เดินขึ้นเลยครับเนี่ยโอ้แล้วก็หมุนตัวนะครับ หมุนกลับละ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เรียบร้อยพับคอแล้ว มาติดตามนะครับ ทีมงานโท1นะครับ วันนี้จะกลับแล้วนะครับ ครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ